สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ มาค่ะ ได้เวลาขยับไขมันยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ พอได้เบิร์นนะคะ เด็กๆวันนี้แม่กาว เลี้ยงสามคนนะคะ วันนี้พี่ลิโอก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ปวดท้องก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ มาค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ สนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำเหรอ มาค่ะ วอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ เดียวค่ะ เบาๆค่ะ วันละห้านาทีหกนาทีนะคะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันค่ะ มาค่ะ มา โยกตามจังหวะเพลงแล้วกันนะคะ เบาๆค่ะ คาร์ดิโอสนุกสนุกกันค่ะ ห้านาทีสิบนาทีค่ะ น้องลิลลี่ก็ เดินไปเดินมาค่ะ ส่วนพี่ริยา นอนกินนมอยู่ข้างแม่กาว ส่วนพี่ลิโอก็ เล่นอยู่ข้างแม่กาวเนี่ยค่ะ วันนี้แม่ลูกอ่อน เลี้ยงสามคนค่ะวันนี้ สนุกสนุกไปด้วยกันค่ะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำค่ะ มาทำไปด้วยกันค่ะ ทำต่อเนื่องเลยนะคะ อ่าไม่ยากจนเกินไปนะคะ มาสนุกสนุกไปด้วยกันค่ะ คาร์ดิโอเบาๆค่ะ ทำได้ทุกที่นะคะ แม่กาก็ชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันนะคะ ใครพอมีเวลานะคะเนาะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ พอได้เบิร์นนะคะ พอได้ขยับไขมันกันค่ะ แม่ลูกอ่อนก็ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ เบาๆแต่ก็ทำต่อเนื่องมีหอบอยู่นะคะ เพื่อนๆพอมีเวลาก็ ทำวนไปเลยนะคะ